ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร เอฟ ซี หนุ่มอุบลคนตระการทุกคนนะครับผม กะ วันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับพี่น้องเบิ่งครับบรรยากาศ ประมาณห้าโมงกว่านะครับเบิ่งครับควาย โอ้ล้นสนามเลยพี่น้องขนาดวันศุกร์ยามแลงนี่เนี่ย เบิ่งครับ เบิ่งครับควายหลายหลายพี่น้องเบิ่งครับ แต่ว่าควายงามบ่ค่อยมีเด้ส่วนมากก็จะเป็นควายเนื้อนะครับเนี่ย ควายเนื้อนะครับ เวียดนามซื้อนะครับ
คำนั้นได้นี่
บ่มีควายเลี้ยงเลยเนาะ
แม่นมีแต่ควายเนื้อเดียว
มีแต่ควายเนื้อเนาะมื้อนี้
ควายเวียดควายจิก
เขาซื้อดีบ่
ก็ก็พอได้ขายอยู่คันถือถือ
บ่คันถูกคันถูก
คันไหนมา คันไหนมาแพงบ่ได้ขายเด้
คันแพงบ่ได้ขายคันถูกจั่งได้ขายแม่นบ่
ขายก็ขายยากแต่แพง
อือคันแนวนี่จักบาทแนวนี้
หมื่นนี่แหละ
หมื่นกว่าบ่
หมื่นเศษๆนี่ละ
นี่แต่ ผู้น้อยเขาก็ซื้อบ่ผู้น้อย
แม่น
เขาซื้อร้อยใด
รถหมื่นกว่านี่ละของข่อยก็
แม่ลูกนี่เขาบ่เอาลูกแม่นบ่เขาเอาแต่แม่แม่นบ่
แม่นต้นลูกใหญ่เอาอยู่ลูกน้อยบ่
อ๋อคันลูกน้อยบ่เอาเลยแม่นบ่
เอาแต่แม่
อ๋อเอาแต่แม่
ของข่อยก็ตัวละหมื่นหกคนนั่นนี่
ของใหญ่แต่เนี่ย
เออ
ควายเนื้อตัวผู้บ่
ตัวผู้ทั้งสอง
ตัวละหมื่นกว่าบาทบ่ใหญ่ๆจั่งซี้
เออ ตัวไหนสามหมื่นตัวละห้าพัน
ควายสองปีกว่าเด้แม่นบ่ใหญ่แต่
แม่น
ควายแก่แล้วเนาะ
เออ
ระวังเด้อใหญ่แต่ข้างหลังนะ โอ้ถูกแท้วะ ควายยังถูกเนาะ
อืม
แต่ว่ายังหลายอยู่เนาะควายเนาะ
หลายจะมาได้ใส่ข่อยก็คือกัน
ป๊าดตลาดนัดนะ
หลายซ้ำเก่าแม่นเดิม
ตลาดนัดเต็มสนามขนาดวันศุกร์ยามมื้อแลงนี่ก็ย้อนมื้ออื่นเช้าเนาะ
เออมือเสามือเสาเต็ม
มื้ออื่นเช้าเต็มนะครับ
เพียบเลย
นะย่างเบิ่งก่อน
ไปรอไปเขาจะแต่ผู้เก่านี่ละ
อืม
ไปไหนเท่าไร
จักบาทพ่อ
สิบห้าร้อยมันตัวทองกระปัง
โตตัวแม่หรือตัวเถิก
โอ้โห
หมื่นสี่ห้าร้อย
ของข่อยเพิ่นขายสามหมื่น
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เบิ่งก่อนเบิ่งร้อยแนวใด อันซื้อเขาซื้อร้อยแนวใด ตัวดำ อืม ร้อย สักปีกว่าๆ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่อ่ะซื้อเลย
อืม
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่บ่ เอาแต่ตัวน้อย ตัวเถิกคือกันบ่พ่อตัวใหญ่
แม่น
อืมนี่ครับหมื่นสิบห้าร้อยร้อยนี่ หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ มา ซื้อ เบิ่งครับ อืม
สอง สองหมื่น บ่ได้ครับ สอง สองหมื่นซื้อบ่ได้ดอกครับบ่ได้
ฮะ
ให้สองหมื่นตัวใหญ่ สอง สองหมื่นสี่ผู้ขายเอาสองหมื่นสี่ นายฮ้อยให้ สองหมื่นซื่อๆป๊าดตัวใหญ่เลย โอ้ให้สองหมื่น สองหมื่นสี่ให้สองหมื่นคำเดียวเลย จักบาทอ้ายแม่แนวนี่
สี่หมื่นสองครับ
สี่หมื่นสองครับควายลูกผสมบ่อ้าย
ครับผม
ป๊าดตัว ท้องบ่อ้าย
บ่เดะครับ
บ่รู้คือกัน
ครับ
ซื้อมาเนาะ
ครับผม
ตัวเมียนะครับตัวนี้ลูกผสม แม่สาวนะครับพี่น้อง สูงก็สิประมาณร้อยสามห้าบวกลบ เป็นลูกผสมนะ บ่รู้ว่าผสมจับหรือมูล่าสี่หมื่นสองติอ้าย
ครับผม สี่หมื่นสองครับ
เวียดเอาบ่นี่ร้อยนี่
ฮะ
เอาบ่เขาซื้อบ่ร้อยนี่
ก็ซื้ออยู่เขาให้
คันคันคันได้ราคา
เขาให้สามห้าหนึ่ง
อ๋อเขาให้สามหมื่นห้า
แม่น
ห่างหลายเนาะ
อือ ครับ
มันเป็นมันเป็นสไตล์ควายเลี้ยงหน่อยเนาะ เป็นสไตล์ควายเลี้ยงควายงาม นะครับ นี่ครับสี่หมื่นสองครับสาย อ่าสายต่างนะครับลูกผสมนะครับ บ่ฮู้ว่าสมจับหรือสมมูลาครับ แม่สาวหน่อยเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าท้องหรือบ่นะครับ
ครับ ครับ
หน้าเขาดีนะครับนี่ ลูกผสมนะครับ อ้วนๆนะครับตัวนี้ สี่หมื่นสองมีเบอร์บ่อ้าย
มีอยู่ครับ
เอาเบอร์แหน่อ้าย
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สอง สองหกสาม
สองหกสาม
หนึ่งเก้าห้าสอง
หนึ่งบ่
หนึ่งเก้าห้าสอง
หนึ่งเก้าห้าสองนะครับเบอร์โทรห้อยยังครับผม
ฮ้อยจ่อยครับ
ห้อยจอยอยู่อยู่ไสพี่
สารคามครับ
มาแต่สารคามนะครับผมแต่แต่ว่ามันออกเป็นควายเลี้ยงหน่อยเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเนื้อเขาตีให้สามสิบห้านะครับตัวนี้
อ๋อ ที่ให้สามสิบห้า
ก็ถือกอยู่เนาะ
ครับ
ถือกแห้งอยู่นะครับ สี่หมื่นสองให้สามสิบห้านะครับ ใครสนใจท่านอยากได้ไปเลี้ยงได้เนาะ
ครับผม
ดูแข้งดูขาดีนะครับตัวนี้เนื้อหนังดี นะครับผม นะมัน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 ครับ
ไหนเอาบาททาง ไปบ้านโฟ แปด
ตัวแม่ตัวแม่ไว้
ครับแม่หมด
อ๋อตัวแม่ ไล่เราเท่าไหร่นี่ครับ
น่าจะชอบแปดอะไร
สองหมื่นแปดพันห้า ทั้งสามเลย เขาเขาให้เท่าไหร่ไอ้รุ่น
ไล่ชอบฉี
ให้ไล่ละสองหมื่นสี่ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง แม่สาววาย
ครับ
บ่ทองอีกตัว
อันนี้ฟันน้ำนม
ซุ่มนี่ฟันน้ำนมเนาะ
ฟันได้เขียว แม่นอันนี้เช้า
ตัวนี้สิแก่ในจักหน่อยเนาะ
อันนี้ได้เขียวแล้ว อันนี้ท่านได้เขียว
ตัวนี้สิ อายุหลายก็ซุ่มนี่นะครับไล่ละสองหมื่นแปด มีแต่ควายแม่ใหญ่งามๆเป็นตาเลี้ยง ร้อยสามห้าบวกลบนะครับ เบิ่งหน้าเขา แม่ทั้งสามหน่อยเนาะ
ครับ
โอ้เป็นตาเลี้ยงเลยพี่น้องเบิ่งครับ นี่จะโตอ้วนงามๆหน้าหนาเลย นะครับตัวนี้นี่ใกล้ความผสมแล้วตัวนี้
นี่พร้อมเชื่อ
ความผสมนะครับตัวนี้ความผสมแต่ว่าซุ่มนี้ยังอายุน้อยอยู่นะครับ สาวน้อยนะครับ ตัวนี้ก็สิแก่แหน่จักหน่อยนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้เป็นตาเลี้ยงครับ ตัวใหญ่ของอ้ายเลาเป็นตาเลี้ยงตัวนี้ แม่นี่สองหมื่นแปดไร่ละสองหมื่นแปดเวียดให้สองหมื่นสี่นะครับ มีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับอ้าย
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดสามศูนย์
แปดสามศูนย์
เก้าเก้าสามสอง
เก้าเก้าสามสองนะครับใครสนใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับเรียกเอานะครับตัวนี้เป็นตาเลี้ยงตัวนี้ของอ้ายเราแม่สาวหันมาทางนี้ครับหาเลาะเบิ่งนะครับพี่น้องก็จะเป็นควายเนื้อซะส่วนใหญ่นะครับ พี่น้องนะครับส่วนมากเป็นควายเนื้อนะครับเบิ่งครับพี่น้องควายเลี้ยงบ่ค่อยมีครับควายที่แบบเอาไปเลี้ยงงามๆจั่งซี้บ่ค่อยมี แต่ว่าซื้อซื้อขายกันดีนะครับ พี่น้องซื้อขายกันดีเบิ่งครับนี่สีสีแล้วนี่ครับไปทางนี้เบิ่งครับ
เอง ซื้อโอ้ยทักฉันบ่เออ ขายว่าได้ละคอยนั่น
ม่านบ่พ่อเนี่ย
บ่ได้ตรวจท้องเลยว่า
บ่ฮู้คือกันซื้อมาบ่พ่อ
เออบ่รู้ซื้อมา
แม่ลูกติพ่อ
บ่ซื้อมานำกันซื่อเออ
อ๋อซื้อมาคอกเดียวกันซื่อๆทรงคือวานควายท้องเนาะ
คอกเดียวกัน เออ
แต่ว่าเป็นสายเอาไปเลี้ยงเป็นควายแคระพอดีนะครับ
เออ
เอาไปผสมพอพอแคระเนาะพ่อเนาะจักบาทพ่อแนวนี้
แม่น ฮ้องไว้สามหมื่นสาม
สามหมื่นสามนะครับเตี้ยแต่ว่ายาวกับอ้วนนะครับหนา
อ้วนหนาดี
เวียดให้เท่าใดพ่อแนวนี้
โอ้เพิ่นให้
สองหมื่นกว่า
สองเจ็ดหนึ่งแหม
อ๋อสองหมื่นเจ็ด
เออ
แต่ว่าพ่อฮ้องสามหมื่นสาม
สามหมื่นสาม
อืมให้ถูกอยู่เนาะ
ให้ถูกอยู่
ถ้าก็ราคาดีอยู่เดะสองหมื่นเจ็ดนะครับแต่ว่ามันอ้วนเนาะพ่อเนาะ
มันอ้วน
เนื้อดีนะครับ
เนื้อเนื้อเนื้อ
ตัวน้อยตัวผู้หรือตัวแม่พ่อส่ำนั้นเท่าใดพ่อส่ำ
แปดพันห้า
บ่ถึงหมื่น
บ่ถึงหมื่น
โอ้
แปด
ราคาควายนะครับลงคักควายแฮ่งหลายเนาะพ่อเนาะ
แม่น
หลายขึ้นทุกมื้อ
หลายขึ้นทุกมื้อเบิด
ขนาดเขาขนออกแต่ละนัดผมว่ามันเที่ยละสิบยี่สิบรถพ่วง
ยังบ่เบิดอยู่
ยังบ่เบิด
ยังหลายคือเก่าอยู่
ดนแล้วเดะนี่เขาซื้อเนาะสิเป็นปีแล้วเดะตั้งแต่ด่านเปิดนี่
นานๆ
เบิ่งครับ ตัวนี้บ่พอหมื่นเดะพี่น้องเนี่ย
ว่ามันแปดพันห้า
ตัวเจ็ดแปดเดือนซุมนี้รุ่นนี้ตัวเถิกน้อยฮ้องแปดพันห้าหม้องขายก็สิลดลงไปกว่าหั้นอีกเดะ
ลดลงมาอยู่ขายก็สิขายของแปดพันน่ะครับ
เนาะ อืมนะครับนี่ ราคาลงคักอยู่ แต่ก็ยังซื้อขายกันเนาะดีแต่ว่าราคามันบ่ดีนะครับซื้อขายดีโพดคันขายถูกนี่ได้ขายโลดล่ะ
ตีราคาบ่ดี แม่น
แม่นบ่พ่อ
แม่น
ป๋าเวียดได้แนวใดป๋า ควายเนื้อบ่ป๋า อืมนะครับ ไปทางนี้เบิ่งครับสีสีไปแล้วนี่ นี่ก็สีสีไปแล้วนะครับผม นะครับแมวอ้วนๆนู้น นี่ครับพี่น้องบรรยากาศนะครับผม ซื้อดีนะครับซื้อดีนะครับนี่ นี่ควายแคะนี่พี่น้องนี่ สายแคะนะครับผมนี่ โมโหว่าเจ้าของมันไปใส่เนี่ย
ผมครับผม
อ๋อของพี่บ่ครับ จักบาทครับควายแคะเนี่ย
ซื้อกับเพิ่นกลับครับ
ซื้อจักบาท
ซื้อมาสองหมื่นครับ
ซื้อสิเอาไปเลี้ยงบ่หรือ
เอาไปผสมครับเอาไปผสมครับซื้อกลับขึ้นไปผสม
หรือเอามาขาย อ๋อสิเอาไป อ๋อซื้อกลับไปมาซื้อเอาง่ายๆมาซื้อจักบาทพี่เนี่ย
มาซื้อ ผมซื้อไปสองหมื่นครับผม
สองหมื่น
แม่นครับซื้อไปผสมแม่นครับ
แม่กับลูกนี่บ่ เอาไป
เอาแต่แม่มันนะครับ
อ๋อสิเอาแต่แม่ก็เลยได้ลูกไปนำ
แม่ไปใส่น้ำเชื้อควายแคะ
เอาไปหาใส่ว่าข้าวเหนียวไปจั่งซั้นเนาะซุมควายแคะนะครับ
แม่นครับ เพราะอยู่บ้านมีแต่เลี้ยงแต่ควายแคะ
โอ้พัฒนาควายแคะ
ครับ
เพิ่มมูลค่าเนาะพี่เนาะโอ้พอดีเลยเนี่ยเบิ่งกันนะควายแคะเราสองหมื่นเป็นตาซื้อได้ล่ะ อืม โอ้แคะแคะงามพร้อมเนาะขาบ่โกงเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
อันนี้แคะขาบ่โกงนะครับ
แต่เอาไปพัฒนาเอาเป็นแม่เตี้ยอยู่
อืมเป็นแม่เตี้ยดีเนาะ
ครับเอาไว้ไปพัฒนา
แล้วเราก็ ไปใส่พ่อพันธุ์ให้มันมีกล้ามเนื้อขึ้นมามันก็สิงามเนาะ
แม่นครับ
ไปใส่ให้มันงามแล้วเนาะ
ใส่ข้าวเหนียว
ได้บล็อกดีแล้วนะครับนี่ถือว่าบล็อกดีเลยควายเรามันแล้วก็ส่งลูกออกมาลูกก็ขาบ่โกงนำนะครับผม
ครับ
คันขาโกงนี่บ่งาม อันนี้แคะงามเหมือนควายใหญ่ย่อส่วนเนาะแบบนี้เนาะ
ครับผม
คันพวกอ่า ขาโกงๆมันคือจั่งควายพิการเนาะซุมเนาะ
อยู่บ้านก็มีขาโกงอยู่เดะแต่ว่ามันบ่มันให้ลูกบ่โกง
บ่โกง อืมมันก็แล้วแต่เนาะ
แม่น
แล้วแต่เราสิไปผสมพอแต่ว่าคันขาตรงมันงามกว่ากันแม่นบ่ล่ะพี่
แม่นครับ แม่นครับลูกก็ขาตรงอยู่แม่โกงลูกขาตรงอยู่บ้าน
อืม โอ้สองหมื่นเด้อพี่น้องเนี่ยถือว่าราคาบ่สูงเนาะ บ่ทันสูงนะครับผมราคาก็ลง
ก็มัก
ลงทุกแบบ เทิงควายงามควายเนื้อควายแคะก็ลงนะครับผมโอ้เราซื้อสองหมื่นม่านแล้วบ่พี่
ยังครับท้องว่างครับ
ยังแม่นบ่ท้องว่างพอดีเนาะ
สิเอาไปเฮ็ดเอาครับถ้ามานก็บ่เอา
เออ มันสูงเท่าใดพี่เนี่ย
ประมาณร้อยบ่เกินร้อยสิบ
บ่เกินร้อยสิบเนาะพี่เนาะแต่ว่าเมตรกว่าอยู่นี่ครับนี่งามครับแคะแบบนี้นี่เอา
ยืนมันยืนเทิงโนนซื่อ
เอาไปใส่แบบ พวกบักข้าวเหนียวพวกแคะแท้เนาะพี่เนาะ
ๆแม่นครับ
ซุมแบบบ่เกิน ร้อยร้อยเซนเนี่ย
ครับ
ซุมเมตรนี่พอดีเลยนี่ ใส่พวกล่ำๆนี่เนื้อดีๆงามๆเนาะ
ครับ
เหลือแต่ไปเติมงามกับเนื้อแบบนี้เพราะว่ามันเบิ่งการส่งลูกมันก็ให้ลูก ขาบ่โกงแล้วก็ให้ลูกแคะนำเนาะพี่เนาะ ขนาดจักว่าสมพอแบบใดมาเดะนี่
อันนี้พ่อบ้านเนาะพ่อบ้านคุ้มสูงนี่ล่ะเพิ่น
ตัวทุตัวทั่วไปเนาะ
แม่น
เอ้ามันยังสมได้เนาะตัวเตี้ยๆนี่อ๋อพอซื้อของเราเดะคนเลี้ยงควายแคะ
แม่น
เออซื้อไปพัฒนาดีดีดีแบบ งามงามงาม นะครับโอ้นี่งามตัวนี้แค่ หาได้ครับ โอ้ทางหมุนควายเลี้ยงก็มีอยู่ครับแต่ว่าบ่ได้ไปถ่ายเด้อพี่น้อง นี่ครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้นะพี่น้องอัปเดตนะครับผมมันบ่มีควายเลี้ยง มันมีแต่ควายอ่า ควายเนื้อนะครับผมเนี่ยคือยังเขาซื้อกันนะ พ่อพันธุ์ พวกผู้น้อยจังซี่นะ ผู้น้อยสีส้มนะครับซื้อดี นะครับแล้วก็สิมีสีฟ้านะครับที่ซื้อ นะครับโอเคนะครับแล้วก็สีชมพูนะครับซื้อซื้อร้อยผู้น้อยหมื่นกว่าบาทนะพี่น้องหมื่นกว่าบาทผู้น้อย นะครับประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อโอเคนะครับสวัสดีครับ